ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ วันนี้ยายก็จะไปหาผู้ใหญ่บ้านค่ะ ไปหาผู้ใหญ่บ้าน เรื่องอะไรใช่ไหมคะ มีเรื่องอะไร ไม่มีเรื่องอะไรเท่าไหร่ดอกค่ะ ยายจะเอาเงินนี้ไปร่วมสมทบทำบุญซื้อสังกะสีหลังบ้านเนาะ แต่จะเอาไปร่วมทำบุญ 500 เพราะยายก็ไม่ได้เงินยูทูบเยอะเหมือนคนอื่นเขา แต่ว่ายายก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะมาทำบุญ <coughs> ร่วมกันกับชาวบ้านค่ะ เนี่ย ร่วมกันกับชาวบ้านชาวช่องเนาะ เรามีน้อยเราก็ทำตามกำลัง เขาไม่ได้กฎเกณฑ์ว่าต้องมาทำเยอะดอก เขาไม่ได้กฎเกณฑ์ค่ะ เขาไม่ได้กฎเกณฑ์ขนาดนั้นนะคะ ยายก็ทำได้เท่านี้ค่ะ เพราะยายก็ต้องหาเงินคนเดียวเนาะ ยายก็จะเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านค่ะ นะ วันนี้นะคะ FC ค่ะ วันนี้ค่ะ ยายจะเอาไปให้ ว่าแล้วก็ไป มาแล้ว มาถึงบ้านผู้ใหญ่ อุ้ย กระดาษบริจาค สังกะสีไม่ใช่เหรอ
จ้า
เมื่อเช้านี้เห็นแม่แกพูดอยู่
จ้า
มาเขียน กล้วยมาจากไหนเนี่ย
เอามาจากสวนป้าลอง
กินได้ไหม
ได้
แม่แกไปไหน
ไปบ้านตูม
ไปเฮ็ดหยัง
อันนั้นเดียวไปแล้ว
เออ
แม่ครูอัน อะไรวะ
ครูเหรอ
แม่ครูวินนั่นเป็นเจ้าคณะเด้
แม่เพลอยู่ข้างใน
ลูกปั๊ม
อ๋อ 500 บาท ก็ถ้า FC คนใดคนหนึ่ง FC ของยายมีจิตศรัทธาก็มีบัญชีไหม
มี
เออ มีบัญชีเนาะ
จ้า
เอาเขียนมาบัญชีนะ เพื่อมี FC ยายส่งมาช่วยทำบุญ ถ้าไม่มีเราก็แล้วไป บอกบุญตาม
มีจ้า อีเมลไว้เชื่อบ่ลองอะ
เอาเหรอ
จ้า
โอเคจ้ะ ก็เอาเงินไปเก็บ
จ้า
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ มาถึง เดี๋ยวดูกล้วยก่อนว่า อุ้ย กล้วยมันเน่าเลยนี่นะ กล้วยอีหยังวะอัน
อุ้ยตอบแม่นบ่ ท้องบ่ประลองแม่นบ่
อันนี้ อันนี้
กล้วยสุกเขียว
เอาถุงมาใส่ให้กันนะมะ
ไม่ต้องรอ จะเอาถุงให้
เอาแม่นเบิดบีนี่เป็นหยังวะ เอาเครื่องหนึ่งก็ได้ปุ้ย เอาเครื่องหนึ่ง เอาไว้ให้คนอื่นกินมั่ง เอ้ย ไม่ใส่ถุงแล้วนะ กำไร
เอาโลด
โอ้ย ขูเอาเลย มาแล้ว ผู้ใหญ่มาแล้วนะ ผู้ใหญ่บ้าน หน้าตาผู้ใหญ่บ้านสวยไหมวะ ลงมา ลงมา เฮ็ดหยังอยู่ซะแท้ เอาดิ อ่ะ เมื่อนี้ข้อยสิอาบน้ำแล้ว ข้อยยังบ่ได้อาบน้ำแหม โอ้
3 มื้อ
โอ้ย เนี่ย พอใส่ชุดไหม ข้อยยังบ่เห็นเจ้าใส่ชุดว่ะ อีหลี
สวัสดีค่ะ
FC ยายนะ
สวัสดีนะคะ
เอาเงินมาให้ช่วยทำบุญสังกะสี
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
แล้วถ้าได้มี FC ก็ ถ้า FC ช่วยก็ช่วยเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีจิตศรัทธาแม่นบ่
ค่ะตามกำลังศรัทธาค่ะ
แต่ว่า บอกบุญนี่เราไม่ได้ เราบอกบุญนี่เราเป็นคนดีนะ แม่ป้อม อีหลี
แม่น คนอื่นจะได้ทำบุญด้วย
คนอื่นจะได้มีบุญ เราจะได้มีบุญด้วยนะ ไม่ใช่ว่าบอกว่าขอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตามจิตศรัทธา
ตามจิตศรัทธา คุณไม่ให้ก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
เราไม่ได้ไปบังคับแม่นบ่
ใช่
แต่ว่า
อะไรยังไงก็ได้ที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนน่ะ
ใช่ เออ เนี่ย ได้ยินผู้ใหญ่
ค่ะ
พูดไหม
อะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อน
ก็เรื่องจริง โอเค ประมาณนี้เนาะ
โอเค ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาเปิด เปิดลูกกล้องยัง
มันเป็นหลังโทรศัพท์อันนี้น่ะ น่ะ
เออ แม่น
กล่องนึงน่ะ มันเป็น
แม่นผู้ใดจะสั่ง
ข้อยนี่แล้ว
เอาสั่งไอ้เผลอ
ไว้สั่งมาใส่โทรศัพท์มันแตก หลังมันแตก
โอ้ย คำบ่เอานะเฮือนกันบ่แพ้
มันเป็นกระจกตัวนี้ นี่ นี่ เป็นอันตัว
กระจก เป็นตัวหลัง อ๋อ กระจกแบบนี้บ่
เออ มันเป็นทางหลังก็เป็นกระจกนะ แม่เนี่ย
แบบไหน บ่ได้เคยฮู้จัก
เฮ้ย นี่ นี่
โอ้ มันเป็นแบบนั้น
เออ ทางหลังมันเป็นกระจก มันแตกละเอียดเลยเดี๋ยวนี้นะ
บ่
อยากเปลี่ยนอยู่ อันนี้นะ อย่าพาไปเปลี่ยนเลยนะ
อ๋อ อย่าดอกแม่ปั้ม เดี๋ยวก่อนก็ได้
ไอ้มัน อันนั้นมัน
สวยแท้ผู้ใหญ่บ้าน ยายยังบ่เห็นลาวใส่ชุดผู้ใหญ่บ้านเลยจ้ะ ก็เห็นมื้อนี้ล่ะ
เรียบร้อยแล้วนี่มันนานแล้ว มันอยู่ที่
มันนานแล้ว
เมื่อทั้งสองว่ะ
ลูกหลาน
คนนั้นก็จะไป คนนี้ก็จะไป แล้วอยู่คนเดียวแล้วเรา
ไปไหนบัดนี้
เดี๋ยวมันมาอีกเลย
ไปก็มาแต่ทำงานค่ะ
มาได้เฮ็ดเวียกวันนี้เขาพูดไปเลย
นี่ว่าสิบิเอาแล้วปุ้ยบอกว่าเอาไปบ่โลด
พ่อแล้วเอาเมื่อที่ไหน
ว้าย
วันนี้ก็
เอาไว้ให้คนมาแขวนนี่ ให้คนมาเล่นบ้านเจ้าให้เขากินแม่
เขากินอยู่
ให้บักโดมไปกินได้ปะ
โดมอยากเหรอ เนี่ยกินในหลัง
มา ให้ก็สิเอา เอาไปให้อีรถเนี่ย ไปให้ไอ้รถ มันชอบกิน ขอบคุณค่ะแม่ผู้ใหญ่ มากอันมาเกี้ยงเจ้าให้ก็ค่อยเอาไปให้ฮอดคนขอนแก่นเขาว่าแซ่บ
เออ เขามีว่า
เขาว่ารสนี้นะแซ่บเขาว่า
เอาอีก แต่ละจะมาดู
โอ้ แต่ว่า ค่อยสิมาเอาอยู่ ค่อยสิมาเอานำเจ้าอยู่แต่ มันแบบว่ามันบ่หวานแล้วก็พอดีกินเขาว่า
มันได้น้ำ
ปุ้ยไปยังอะนะ
เมือบ้านจะเต้น เมือบ้านเขา
โอ้ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ลูกเขย ลูกเขยเพิ่นเมือว่าผู้ จดเรียบร้อยแล้ว จดให้ค่อยเรียบร้อยแล้วล่ะ ปุ้ย ไอ้ปุ้ยก็กลับบ้านจันเพญอ่ะ ไม่ ดาบหูไปยังเลยว่ะ โอ้ย บายบาย ไปยังวะ ไม่ได้ไปเสีย โอเค ประมาณแค่นี้อ่ะ บ้านกกอก บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ขอขอบคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ไปแล้วนู่น ไปแล้ว ทางไปบ้านกุนบุญ ทางออกไปนาหลวงค่ะ ตอนนี้นะ ประมาณ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ